เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเจ้า Isuzu มิว X นะครับ หนึ่งจุดเก้า dvd ปี สองพันสิบแปด คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ ขายในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย คันนี้สีขาวมุกสวยๆเลยนะครับ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ใครกำลังตามหานะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ปรับระดับ ได้นะครับ จอ touch screen นะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะ ทรงสปอร์ต หนังสีดำจะทั้ง เจ็ด ที่นั่งเลยนะครับคันนี้ ใครกำลังมองหานะครับ มีจอด้านบนมาให้เรียบร้อยนะครับ ไว้ดูการ์ตูนได้นะครับนี่ครับแอร์ซ้ายขวานะครับ มีเบาะเสริมอีก สอง เบาะสามารถพับเก็บของได้นะครับ นี่ครับเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะครับ ใครกำลังตามหานะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ ใจทอโต้นะครับคันนี้ยังยังยังไม่มีคนจองนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย